ถ้าลูกผิดวินัยคิดว่าต้องโดนลงโทษไหมคะจากประสบการณ์ของฝายเท่าที่เจอการลงโทษสามารถหยุดพฤติกรรมที่ไม่ดีได้เฉพาะตอนที่อยู่กับคนคนนั้น ดังนั้นวันนี้เราจะมาเปลี่ยนพฤติกรรมกัน แล้วเราต้องการเปลี่ยนอย่างถาวรนะคะ เพราะฉะนั้นการลงโทษอาจจะไม่ได้ผลส่วนตัวของฝายฝ่ายไม่ได้ใช้การลงโทษ แต่ฝ่ายใช้เวลาที่เราสอนเด็กเยอะๆ แล้วมันจะมีเด็กที่แบบซนไม่ฟัง ฝ่ายบอกว่าถ้าน้องยังไม่พร้อม ใครพร้อมเอามือกอดอกเพื่อแสดงกะแสดงอาการว่าเขาพร้อมหรือไม่พร้อม และถ้ามีน้องที่ไม่ทำฝ่ายก็จะบอกว่าถ้าน้องไม่พร้อมไม่เป็นไรเลยลูก น้องไปนั่งตรงนู้นให้คุณครูหน่อย และน้องพร้อมเมื่อไหร่น้องกลับมาเล่นด้วยกันประมาณนี้นั้น definition ของการลงโทษก็คือทำให้เด็กเสียความรู้สึกเสียใจเสียความรู้สึก อันนี้คือ definition ของการลงโทษ ไม่ควรทำให้เด็กเสียใจ ไม่ควรทำให้เด็กเสีย self เพราะฉะนั้นก็คงเป็นไม่ควรลงโทษ แต่เราควรบอกเขาว่าถ้าหนูไม่พร้อมที่จะทำหนูแค่มานั่งตรงนี้พร้อมเมื่อไหร่ค่อยไปทำวิธีสร้าง growth mindset วิธีการตั้งเป้าหมายที่ถูกต้อง วิธีการแก้ปัญหา รวมถึง mindset ต่างๆ ที่ลูกจำเป็นต้องมีเพื่อลุกขึ้นมาเผชิญกับปัญหา รวมอยู่ในคอร์สภูมิคุ้มกันทางใจที่ครูฝายกำลังจะเปิดสอนสนใจรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ติดต่อได้